อาดีมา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 ไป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 อย่ามายุ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนกับคนยาอีกแล้วนะคะ วันนี้เดียเดียก็มาเล่น Battle Cat นั่นเอง ก็วันนี้เป็นคลิปที่สองของวันนี้นั่นเอง เออลงสักสองคลิปละกันวันนี้ ก็เป็น Battle Cat นั่นเองเนาะมาอ่าเราอยู่ที่เกาหลีอ่านี่นี่ด้านบนพลังงานลบห้าเรามีพลังงานหนึ่งร้อยเขาบอกว่าให้เราโจมตีโจมตีไปมาอยู่กันแล้วคำอธิบายก็คือให้อ่าเงินเนี่ยมันจะเอาไว้ปล่อยแมวนะโอเคแต่ว่าไม่ใช่ของจริงถือว่าเลิศอยู่มารอไปฉันจะอัปเกรดอัพเอ้ยไม่ใช่ผลิตแมวกันนี่ผลิตแมวออกไปสวัสดีนุชเราแมวเองนะเฮ้ยเราจะปกป้องนุชเองอุ้ยจะไปปกป้องมันทำไมอ่ะพวกนุชอ่ะมันก็เป็นแค่ทางของเราเฮ้ยจัดการมันเลยเจ้าแมวมันจะจัดการฉันโอเคก็คืออันนี้เนี่ยจะถ้าเกิดเราอัพเนี่ยจะทำให้เราบรรจุตังค์ได้มากขึ้นถือว่าดีถือว่าเป็นกระเป๋าตุงดีมากแหมถือว่าดีจริงๆกดปล่อยไปเลยกัดกัดมาลูกแอบแอบชุบแอบชุบแอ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 บชุบแอบชุบแอบชุบอืมกัดไปเฮ้ยพวกนุชเราจะปกป้องพวกนุชเองนะโอเคเจ้าแมวเจ้าแมวฝากปกป้องฉันด้วยนะโอเคนุชเราจะไม่ทำให้นุชผิดหวังโอเคแล้วก็โอ้ยยิงใหญ่คืออะไรอ่ะยิงได้เหรอยิงสิอ๋อต้องอยู่ในระยะโอเคโอเคต้องอยู่ในระยะด้วยแฮะอืมถือว่าดีอยู่ก็ไปเลยนี่ส่งไปเรื่อยๆเลยยำอร่อยมากเลยนะนุชเดี๋ยวเจ้าแมวกินถึงได้ด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลย power มากกินไปเลยนุชกินไปเลยกินเลยแมวกินเลยนุชโอเคเก่งมากเจ้าแมวได้จะหลับกินเลยกินสิปลดล็อกเมนูสมบัติแล้วถือว่าดีมากอ่ารับของไปรับของว่าสะว่าสล็อตเหรอเนี่ยลองสุ่มหน่อยละกันอ้าวอุ้ยเจ็ดเจ็ดยาโชคดีใช่ไหมทุกคนอย่างนี้คือโชคดีเนาะอุ้ยเจ็ดเจ็ดแล้วอาหารแมวมันดูตรงไหนอ่ะนั่นบนนี้เหรอที่ได้มีสองพันแล้วนะอาหารแมวอ่ะอ๋อไม่ใช่ด้านล่างอ่า ดูแล้ว เชอรี่ เชอรี่หมายถึงอะไรจะดูดวงให้เราเหรอ เชอรี่ เชอรี่ อ๋อร้อยสามโอ้ตัวเป็นแปดร้อยนี่ไงมีเก้าร้อยแล้วทุกคน อืมตอนนี้รวยมาก ไหนลองดูที่อัปเกรดสิ อ๋อมีแมวใหม่ด้วยปลดล็อกแมวแท้ง แล้วก็ อ่ะอัพเป๋าตังค์แล้วกันแล้วก็ประสิทธิภาพ มาเล่นกันต่อที่มองโกเลีย มองโกเลีย มองโกเลียนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ดิฉันมีตัวใหม่แล้วนะจ๊ะอีนาอีนี่นะจ๊ะตอนนี้ฉันมีตัวใหม่แล้วนะจ๊ะ เออมีมีมีแท้งแล้วนะจ๊ะเออฉันไม่ได้ตอนนี้ฉันไม่ได้มีแค่ mage นะจ๊ะฉันมีแท้งด้วยนะจ๊ะเกี่ยวอะไรจ๊ะฉันก็งงเหมือนกันจ้ะ ไปเลยแมวแท้งและแมว แมวกู้โลก
ได้เลยนุชเดี๋ยวเราจะปกป้องนุชเองนะ
ไม่ต้องห่วงรถเราอ้วนเราจะปกป้องเองเราแทงได้โอเคเก่งมากเจ้าแมว โอเคระหว่างนี้ก็อัพเป๋าตังค์ไปก่อนเลย คนในฐานก็กำลัง ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ เนี่ยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ค่ะ คนในฐานกำลังทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ค่ะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไงน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยไหมจ๊ะน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะจ๊ะ เออมันจะอร่อยนะจ๊ะน้ำจิ้มซีฟู้ด เออไปเลยจัดการไป ง่ายง่าย ง่าย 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 ไปแข่งไปโอเคแล้วก็อัพของเลย นี่มันยากมากได้ห้าร้อย มาอยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้มีแมวขวานเข้ามาใหม่แมวขวาน แมวขวานเป็นสีแดงหรือเปล่า น่าจะเก่งกับสีแดงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าอ่าเพื่อนที่ได้บอกมาแล้วว่าเกมนี้มีสีด้วย โอเคเดี๋ยวลองปล่อยออกไปดีกว่า
มาเร็วนุชเดี๋ยวเราจะเอาขวานจับหัวงูเลยเดี๋ยวเราจะทำข้าวมันงูราดซอสเปียกให้นุชกิน
โอ้ยไม่ได้นะเจ้าแมวแกจะอ่ะแกจะทำฉันได้ยังไงเออ นี่เจ้างูไปสวรรค์แล้ว แล้วก็ส่งเจ้าแมวขวานไปเลยทุกคน บอกเลยว่าแมวขวานที่แบบโหดนะเนี่ย เออสับเป็นชิ้นๆแบบ เออสับเลยอ่ะ นี่เป็นไงสับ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  สับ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 ไปไงสับไปเลยสับไปเลย นี่แน่สับ นี่นุชเราจะปกป้องนุชเองนะตอนนี้เรามีขวานสี่อันแล้วนะโอเค ยิงทีละยี่สิบห้าโหดโหดโหดอยู่นะยิงทีละยี่สิบห้าเลยอ่ะ อุ้ยยี่สิบห้า แป๊บเดียวเองนะอู้ ยี่สิบห้านี่ถือว่าเลิศเลยแหละ ได้ชนะแล้วได้ระดับธรรมดากรอบทองเชือกทองนี่สินะด่านญี่ปุ่นที่เพื่อนฉันว่า เพื่อนธิดาบอกมานะทุกคนว่าถ้าถึงด่านญี่ปุ่นให้กดตรงเนี้ย คือมันจะต้องซื้ออะไรสักอย่างก่อน เมื่อกี้เพื่อนธิดาซื้อให้แต่ว่าเพื่อนธิดาไปไหนแล้วไม่รู้มันเดินออกไปจากบ้านธิดาแล้วโอเคเบบี้บูมมา เพื่อนบอกว่าให้ซื้อเบบี้บูมแล้วเพื่อนมันก็ไปเลย มันคืออะไรธิดาก็ไม่รู้เหมือนกันยิงไป อะไรอ่ะ เสกแมวเหรอขอบคุณแล้วเรามีแมวอยู่แค่นี้ขอบคุณนะ โอ้ยพันแปดโอเคเสก อ้าวไม่มี cooldown เหรอโอเค ถ้าไม่มี cooldown นั้นก็ งั้นก็เอาเลยละกันนะก็ใส่เลยละกัน ไม่มี cooldown เหรอเถอะไม่มี cooldown ยิ่งดี ยิ่งดีเลยไม่มี cooldown เนี่ย ชอบชอบไม่มี cooldown อุ้ยมันโกงแล้วเนี่ย คุยอย่างนี้ถ้าเกิดใครมีแมวนะเก่งเก่งเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโหดไปเนี่ย เฮ้ยอาจจะโหดนะ ดีมากทุกคนอย่าไปยอมแพ้ โอเค ต้องฆ่ามันค่ะต้องจัดการมันให้สิ้นซาก แมวขวามา มี เอ โอ อี ด้วยไม่นะมันเก่ง มันน่าจะเก่งมากๆอ่ะ จัดการมันเลยแมว แมวจัดการมันเลยเรา โอเค ไปจังหวะนี้แหละมันเหลือแค่บอสจัดการมันจัดการตีมันเลยตีมันเลย นี่ โอเคบอสเสียสละตัวเองโอเย่ไปแล้ว จังหวะนี้ก็น่าจะแค่ฟันป้อมนะ แล้วแต่เมื่อกี้รู้นะว่าแบบมันจะโหดขนาด ดีนะที่เรามีแมว แมวอี อะแมวอีคืออะไรแมว เออนี่งงเลยแมวอีคืออะไรอะ ใช้สตาร์มาเหรอ ตีไปแมว จบได้ อืม โอเคแล้วก็เพลงธิดาบอกไปด้วยว่าเดี๋ยวมันจะมีกาชาด้วย อู้ อู้ได้ตั๋วอู้ โอเคโอเคเลยแหละ โอเคได้ตั๋ว ได้แล้วพวกนี้ถือว่าเลิศอยู่โอเคเอาไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย